สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปแต่งให้ไม่มีกั๊กวันนี้เป็นคิวแต่งรถ FORD RANGER OPEN Cab XLT กระบะแคปยกสูงสีสวยคันด้านหลังนี้เลยนะคะ ซึ่งจากเดิมๆนะคะ คันนี้เขาก็มาสภาพแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราแต่งให้แล้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรามีขั้นตอนแต่งอะไรให้บ้างเลยรับชมมาพร้อมกันได้เลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นการติดสติกเกอร์รอบคัน คันนี้เขาจะติดเป็นสติกเกอร์ลายโคลนสาดสีเทาแดง ที่มีแต่งตัวอักษร Ranger ขนาดใหญ่โดดเด่นมาก ขั้นตอนถัดมาจะเป็นการติดเพิ่มเติมเป็นคิ้วโป่งล้อสีดำแต่งหมุดขนาด 6 นิ้ว ติดแล้วเท่รับกันมากๆกับตัวล้อด้านล่างสีเส้น และในส่วนของบันไดข้างกันชนท้ายคันนี้เขาก็มีติดตั้งให้แล้ว ครบคัน คิ้วกันสาดก็มีติดมาให้ด้วยไม่มีพลาดแน่นอน และขั้นตอนสุดท้ายนี่เลยของแต่งที่ไม่มีไม่ได้ของร้านเรา ก็คือ roll bar เหล็กสีดำใหม่ๆแกะกล่องเลยนะคะ ที่มีการติดตั้งให้แล้วกับตัวรถแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม แต่งให้ครบจบหมดแล้วหล่อลงตัวมาก ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ รอติดตามคลิปรีวิวรอบคันที่คลิปถัดไปได้เลยค่ะ